สวัสดีครับนักเรียน นะเรามาพบกันในช่วงของคลิปที่หนึ่งนะครับวันนี้ก็จะเป็นการสอน วิชาดนตรีซึ่งจะเป็นเนื้อหาของการปฏิบัตินะครับซึ่งครูก็จะเลือก การปฏิบัติการสอนนะครับก็คือในเรื่องของการใช้กีตาร์ นะครับซึ่งบางคนอาจจะมีอยู่แล้วนะครับหรือว่าบางคนอาจจะไม่มี นะสำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็เรียกว่าเราจะได้เรียนรู้ตั้งแต่เบื้องต้น นะครับตั้งแต่พื้นฐานเลย ส่วนใครที่ไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้และถ้าเรามีโอกาสเราก็อาจจะ ไปขอยืมหรือว่า นะลงทุนในการไปซื้ออันนี้ก็แล้วแต่นะครับไม่ได้บังคับกันนะแต่ว่าก็ถือว่าเราได้ดูคลิปนี้แล้ว นะครับเป็นคลิปการสอน ดนตรีก็จะทำให้เรานั้นมีความรู้เพิ่มเติมนะครับและบางคนก็อาจจะเอาไปใช้ได้ นะ เรามาเริ่มต้นเลยครับสำหรับในคลิปแรกนะครับก็จะเป็นการสอนในเรื่องของ เอ่อการจับคอร์ดเบื้องต้น นะครับในหนึ่งคลิปของครูนั้นก็จะมีการจับคอร์ด นะครับสองคอร์ดและก็การฝึกจังหวะ นะครับ ซึ่งให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติตามในหนึ่งสัปดาห์นะครับถ้าเราทำตาม นะทำตามวันละหนึ่งชั่วโมงหรือว่ามีเวลาว่างเรานั่งเล่นนะครับครูคิดว่าเราน่าจะเล่นเป็น นะครับทุกคนน่าจะเล่นเป็นดังนั้นอยู่ที่ เรียกว่าความขยันความรับผิดชอบของเราเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ ลำดับแรกนะครับเรามาดูวิธีการจับ pick นะครับ pick ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ ดีดกีตาร์นะครับจะมีลักษณะแบบนี้นะถ้าเกิดเราเป็นการดีดกีตาร์โปร่งเนี่ยเราก็เลือก pick ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับแล้วก็มีความอ่อน นิดๆนะครับนักเรียน เราอย่าไปเลือก pick ที่แข็งเกินนะครับเพราะ pick ที่แข็งเนี่ยมันจะทำให้เราดีดไม่ค่อยถนัด นะครับ ดังนั้น pick กีตาร์โปร่งที่ดีก็จะต้องมีความอ่อนนิดหนึ่งไม่แข็งมากแล้วก็ ไม่เล็กเกินไป นะครับแล้วก็ไม่แข็งเกินไปต้อง เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนักเรียนก็หาซื้อเอา นะอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ นะครับวิธีการจับนะครับเราเริ่มต้นเลยวิธีการจับ pick นะก็ง่ายๆเลยครับ เราจะใช้วิธีการนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเห็นไหมครับครูจะวางแบบนี้ นะครับคนนิ้วชี้แตะไว้ก่อนแล้วก็นิ้วโป้งตาม นี่นะครับ จับแบบนี้นะเมื่อเราจับแบบนี้ปุ๊บเวลาเราดีดจะใช้วิธีการแบบนี้ นะครับอันนี้คือวิธีการจับ pick นะครับให้ให้เหลือ pick ไว้เยอะๆนะครับ ให้เหลือ pick ไว้เยอะเราจับเนี่ย นะถ้าเราเหลือ pick สั้นแบบนี้ มันทำให้เสียงที่เราเล่นเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็อาจจะไม่ถนัด นะครับนี่คือวิธีการจับ pick ครับ ครับต่อไปนะครับเราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเราจะเรียกส่วน ที่เราจะใช้งานนะครับว่าอะไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับ นักเรียนจะเห็นเป็นช่องอยู่นะครับเห็นไหมครับช่อง ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับช่องเหล่านี้นะครับเราจะเรียกว่าบาร์ นะครับตอนนี้คือบาร์ที่หนึ่ง บาร์ที่สองบาร์ที่สามนะครับบาร์ที่สี่บาร์ที่ห้า นะครับมันจะมีเหล็กกั้นอยู่นะครับเหล็กส่วนนี้เราเรียกว่า fret นะครับ fret เนี้ยเราจะไม่ไปกดโดนมันนะครับเพราะมันจะทำให้ไม่ได้เสียงที่เราต้องการนะครับ นะเราจะไม่กดโดนมันเด็ดขาดนะครับเราจะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะครับเรียกเป็นบาร์หนึ่งบาร์สองบาร์สามบาร์สี่บาร์ห้าส่วนสายนะครับเราจะนับเส้นนะครับเส้นที่หนึ่งครับ สายหนึ่งก็คือนับจากข้างล่างเลยครับ นับจากข้างล่างนี่เป็นสายที่หนึ่งก็คือสายที่หนึ่งเนี่ยจะเล็กสุด นะครับสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้าสายหกสายหกก็จะใหญ่ที่สุดนะครับอันนี้คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนเราต้องรู้ก่อนนะครับเช่นครูบอกว่าบาร์ที่สามเส้นที่ห้า อ่าก็แสดงว่าบาร์ที่สามเราก็ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม เส้นที่ห้าแล้วก็นับขึ้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะครับ อ่าเป็นอันเข้าใจกันนะครับ ครับสำหรับคอร์ดแรกนะครับก็คือคอร์ด C นะครับคอร์ด C จะมีรูปแบบการจับแบบนี้นะครับนักเรียน นี่ครับ นะเสียงที่ได้ก็ใสๆถือว่าเป็นคอร์ดเบื้องต้นเลยเป็นคอร์ดแรกนะครับของหลายๆคนที่จะหัดจับนะครับเพราะ C เนี่ยเป็นพื้นฐานเลยทีนี้วิธีการจับนะครับนักเรียน ตอนแรกเราใช้นิ้วชี้นะครับ เส้นที่ สองครับบาร์ที่หนึ่ง นิ้วกลางครับเส้นที่ สี่บาร์ที่ สองครับ และนิ้วสุดท้ายนิ้วนางนะครับ เส้นที่ห้าบาร์ที่สามครับ อ่าแบบนี้ครับออกแรงเยอะๆหน่อยนะครับอย่ากดทับ fret นะครับสังเกตว่านิ้วของครูเนี่ยจะไม่ได้กดทับ fret เลย นะครับในส่วนที่เรากดนะครับส่วนส่วนไหนที่เราใช้กดครับนักเรียนดู นี่ครับส่วนที่นิ้วครูเป็นรอยเห็นไหมครับส่วนนี้ ก็คือช่วงช่วงนี้เลยสันนิ้วนะครับเราจะใช้กดนะครับไม่ใช่บริเวณหน้านี้นะครับเราจะเป็นตรงนี้ที่ที่เป็นรอยนะครับอ่าแล้วก็กดลงไป นะครับตามรูปแบบของมันทีนี้มือขวานะครับมือขวาให้เราฝึกง่ายๆครับเวลาที่เราจะเล่นมือขวานะครับให้บริเวณซาวโฮก็คือช่วงนี้นะครับ ให้เราเล่นกึ่งกลางนะครับจับ pick อย่างที่บอกในเมื่อสักครู่นะครับจับ pick ให้เหลือเยอะจับแน่นๆนะครับแล้วเราก็ดีดลงไปเลยครับ ดีดลงไปทุกเส้นนะครับ สี่ครั้งครับ ฝึกซ้ำๆไปเรื่อยๆครับ สี่ครั้งนะครับ พร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าอย่างนี้ครูจะเรียกว่าหนึ่งห้องนะครับ ก็คือมีสี่จังหวะนะครับหนึ่งห้องเพลง ทีนี้ครูอยากจะให้เล่นสองห้องมาพร้อมๆกันนะครับ เอาใหม่นะครับ จับจับตามเลยนะครับ ใครไม่ทันเดี๋ยวไปช้าๆนะครับ อ่าเราจะเล่นสองห้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือแปดครั้งนั่นเอง แต่ว่าเราจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อหนึ่งห้องนะครับสองห้องก็คือแปดครั้ง โอเคนะครับ อันนี้คือคอร์ด C นะครับ ทีนี้คอร์ดที่สองที่เราจะต้องฝึกในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือคอร์ด A minor ครับ C กับ A minor เวลาเราเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่เรามันเป็นคีย์เดียวกัน มันจะเล่นเมื่อมีคอร์ด C เราจะเจอ A minor นะครับ มันจะอยู่ในกลุ่มคีย์เดียวกัน ดังนั้น A minor ไม่ยากครับนักเรียน คืออยู่ในรูปของคอร์ด C เมื่อสักครู่นี้ นิ้วที่ยังคงอยู่ก็คือนิ้วชี้กับนิ้วกลาง นิ้วชี้เราอยู่เส้นสองบาร์หนึ่งนะครับ นิ้วกลางอยู่เส้นสี่บาร์สองนะครับ ทีนี้นิ้วนางที่เมื่อกี้เราอยู่เส้นห้าบาร์สามนะครับ เราจะเอานิ้วกลางเนี่ยลงมาครับนะครับ อยู่เส้นสามบาร์ที่สองนะเราขยับอย่างนี้นะครับ ดูสังเกตขยับมาอยู่ใต้นิ้วกลาง แบ่งกันนะครับ นิ้วกลางขยับไปนิดหนึ่งนะเมื่อกี้อยู่อย่างนี้เราขยับอย่างนี้ นี่คือ A minor ครับอ่าทีนี้เราเวลาเราฝึก เราก็เล่นเหมือนกันเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับอ่าทีนี้สองคอร์ดเราจะเล่นต่อเนื่องกันอ่าเล่นต่อเนื่องกันยังไงครับครูจะให้เล่นอย่างละสองห้องเพลงนะครับคอร์ด C ครับ เราจับแบบนี้อ่าเราเล่นไปเลยครับสองห้องหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ A minor ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ครับไม่ยากใช่ไหมครับอ่าไม่ยากนะครับนะช่วงแรกจะเจ็บนิ้วบางคนจะเล่นเขาเรียกเล่นบอดบอดบางคนเล่นอย่างนี้เล่นเสียงออกมาอย่างนี้นั่นคือเกิดจากอะไรครับเกิดจากเรากดไม่แน่นครับเรากดไม่แน่นงั้นเราต้องกดให้แน่นวิธีการนะครับออกแรงส่งมาจากอะไรครับมาจากนิ้วโป้งด้วยนะครับนะกดให้เยอะๆเลยกดแน่นๆเลยนะครับอ่าเรามาดูใหม่นะครับเราจะไปพร้อมๆกันนะครับ C กับ A minor นะครับอย่างละสองห้องครับเวลาดีดดีดลงไปเลยครับดีดลงไปแรงๆนะไม่ต้องกลัวมันเจ็บดีดแรงๆเลยครับเริ่มนะครับสาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ A minor ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ C ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ A minor ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเบื้องต้นนะครับ ก็นักเรียนก็ขยันฝึกซ้อมนะครับ เราก็จะสามารถเล่นได้นะครับ เรายิ่งซ้อมเราก็จะยิ่งเก่งนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีกีตาร์นะครับ ก็เราก็หัด ในเครื่องดนตรีอื่นๆที่เราถนัดนะครับ อาจจะเป็นเครื่องดนตรีที่เราเล่นเป็นอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเครื่องดนตรีชนิดใหม่ นะครับ เราก็สามารถจะอัดคลิปแล้วก็ส่งมาที่ไลน์ของครูนะครับ ซึ่งครูจะได้ให้คะแนนในการเล่นนะครับ มีคะแนนในการปฏิบัติ นะครับ อย่าลืมส่งงานด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ